สามี ดิว อริสรา หลงน้องไซรัส เปย์หนักสร้างห้องส่วนตัวลูก สร้างห้องส่วนตัวให้ลูก เปย์หนักสร้างห้องส่วนตัวลูก สามี ดิว อริสรา หลงน้องไซรัส ยอมทำได้ทุกอย่าง ไว้เรียนและเล่นโดยเฉพาะ ยืนหนึ่งเรื่องความรักและเรื่องครอบครัวจริงๆ สำหรับนักธุรกิจหนุ่มโปรไฟล์หรู เซบาสเตียนลี คุณสามีของนักแสดงซุปตาร์ ดิว อริสราทองบริสุทธิ์ และคุณพ่อของลูกชายวัยน่ารักน้องไซรัส เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ลงทุนควักกระเป๋าเปิดโหมดเปย์แบบจัดหนัก ด้วยการเนรมิตห้อง Study and Playground ให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับเรียนรู้ลองเล่นเพื่อพัฒนาการของน้องไซรัสโดยเฉพาะ โดยเซบาสเตียนลีนำเอารูปถ่ายบรรยากาศของห้องดังกล่าว ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการตกแต่งมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม แอท เซบาสเตียน พร้อมระบุแคปชั่นพูดถึงโปรเจกต์นี้เอาไว้อย่างชัดเจนว่า Into the next area baby boy study and play round งานนี้ไม่เพียงแต่ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่ได้เห็นจะต้องอุทานร้องว้าว และตื่นตาตื่นใจไปกับห้องพักผ่อนสุดพิเศษของน้องไซรัสเท่านั้น แต่ทุกคนยังพร้อมใจกันอวยยศให้เซบาสเตียนลีเป็นทั้งสุดยอดคุณสามีและเป็นทั้งสุดยอด daddy อีกด้วย ความเป็นแม่ทำให้เราใจเย็นลงไหม ก็ด้วยจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ความเป็นแม่หรอก ดิวว่าเหมือนเราเห็นค่าในชีวิตของเรามากขึ้น เห็นค่าในเวลามากขึ้น ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ เรามีอะไรต้องทำอีกเยอะที่มีค่ามากกว่านี้ และเกิดประโยชน์มากกว่านี้ เขาอยากมีลูกสักสามคน จะทำแฝดเลยทีเดียวไหม ไม่ไม่เอาธรรมชาติก็รอทุกอย่างลงตัวก่อน ส่วนอยู่ไทยนานไหม ไปไปมามาตลอด เอาจริงๆ ปีนี้อยู่ไทยไม่ถึงสามเดือนเลย ก็ไปเที่ยวด้วยอะไรด้วย ด้วยลูกเรายังเล็ก มีเวลาอยู่กับเขาก็ไป แต่ไซรัสก็จะเรียนที่ไทยก่อนสักพัก แล้วเราก็มีแผนอะไรคิดไว้ให้เขา แต่ดิวก็ไปไปมามานี่แหละค่ะ